โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้มีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะฮะ ตัวนี้คือ Rleme3 นะครับผม เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ ทรงพลังนะครับผม เป็นหลายๆคนนะอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่า Realme เนี่ยคือแบรนด์ลูกของ Oppo นะครับ ผมบอกไว้เลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เรื่องกล้องเรื่องความแรงนะฮะ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ ตัวนี้ติดฟิล์มกระจกหนาอย่างดี จอใหญ่สุดขอบตา 6.22 นิ้ว ติดฟิล์มด้านหลังด้วยนะครับ แล้วดูครับจอเขาสวยนะฮะ ดูนะฮะ ในคลิปเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยของจริงเนี่ยคือสีของเขาเนี่ยสวยและคมมากนะฮะ ดูครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีความจุกับความเร็วแบบพิเศษนะฮะ คือ Rleme 3 เนี่ยที่จริงแล้วปกติแล้วจะมีแค่แรม 3 ROM 32 นะฮะ แต่ตัวนี้อัปเดตมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับ เป็นแรม 4 ROM 64 เลยนะครับ ตัวนี้โหเรียกได้ว่าใครได้ไปเนี่ยโคตรคุ้มนะฮะ โคตรคุ้มอุปกรณ์ของแถมมีให้ครบเพียบนะครับผม ไม่ต้องห่วงเลย โอเค ตอนนี้หลุดจำนำสินค้าราคาถูกประหยัดเงินไปอีกมากมายนะครับสำหรับคนที่สนใจอันดับแรกเลย ถ้าจะติดต่อผม ถ้าจะซื้อกับผม หรือถ้าสนใจจะหาข้อมูลเพิ่มนะฮะ กดติดตามก่อนเลยนะฮะ กดติดตามก่อนไม่งั้นมีโกรธนะฮะ กดติดตามกันด้วยมาดูข้อมูลโมเดลภายในกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ว่าเป็นแรม 4 ROM 64 นะฮะ นะฮะ Rleme 3 นะฮะ ดูครับ แรม 4 ROM 64 นะครับผม ตัวนี้คือความจุมหาศาลนะฮะ ผมบอกไว้เลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะฮะ กดติดตามและที่สำคัญ มาริโอ้โฟน มีของมาให้ดูทุกวันนะครับ